ผมเปิดร้านยางเนี่ยในนามของเฮียเล้งกอเจริญการยางสุขุมวิท 71เนื่องจากว่าครอบครัวเนี่ย มีญาติทำร้านยางอยู่ที่วงเวียน 22 ผมก็ได้มีการไปช่วยญาติก็เลยมีความรู้เรื่องยาง นะก็เลยคิดมาเปิดร้านยางเล็กๆเองเริ่มเมื่อพ.ศ. 2515 เริ่มต้นจากร้านเล็กๆแล้วก็จนขยายมา ทุกวันนี้
จริงๆ กลุ่มบริษัทกอเจริญการยางเนี่ยมีบริษัทในกลุ่มอยู่หลายบริษัทนะครับเราเป็นผู้นำเข้าสินค้าหลากหลายสินค้านะครับจากต่างประเทศโดยเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย นะครับไม่ว่าจะเป็นยางรถยนต์นะครับแบตเตอรี่นะครับนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีบริการไปถึงโรงงานหล่อดอกยางนะครับเพื่อลดต้นทุนให้กับลูกค้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้ามาใช้บริการที่เราเนี่ยเราไม่ได้ขายสินค้าอย่างเดียวนะครับเรา provide total solution นะครับทำอะไรก็ได้ให้ต้นทุนของลูกค้าถูกที่สุดโดยเขายุ่งกับรถตัวเองน้อยที่สุดนะครับเขาจะเอาเวลาเนี่ยไปโฟกัสกับธุรกิจหลักของเขา
สำหรับยางที่ร้านเรามีให้บริการนะครับตั้งแต่ยางรถบรรทุกเอยหรือว่ายางรถเก๋งเอยเนี่ย เรามียางครอบคลุมรถที่มีใช้อยู่ในประเทศทั้งหมดนะครับ แล้วด้วยความว่าเราเป็นร้านขายส่งด้วยเพราะฉะนั้นยางที่เรามีในสต็อกเนี่ยจะเป็นยางที่ใหม่สดอยู่เสมอ ธุรกิจที่ต่างประเทศนะครับที่ดูแลอยู่ก็มีตั้งแต่ที่พม่าที่ลาวนะครับที่เขมรที่อินเดียนะครับที่เรามีออฟฟิศอยู่ แล้วก็มีส่งออกไปทางยุโรปด้วยตะวันออกกลางด้วย
เราออกยางรถยนต์ยี่ห้อของเราเองด้วยนะครับชื่อยี่ห้อชื่ออาชา นะครับมีทั้งยางรถเก๋งแล้วก็ยางรถบรรทุกนะครับเราจ้างโรงงานที่ได้มาตรฐานทำด้วยประสบการณ์ของคุณพ่อเนี่ยมากกว่า50ปีแล้วตัวผมเองเนี่ยก็ทำงานในธุรกิจยางมามากกว่า20ปีนะครับ ก็เป็นที่ยอมรับของตลาดนะครับยอดขายเนี่ยจำนวน มากพอสมควรนะครับขายอยู่ทั่วประเทศไทย
รถโมบายก็เป็น tools หลักอย่างหนึ่งนะครับในธุรกิจที่คุณพ่อเริ่มทำมาเป็นคนแรกนะครับในประเทศไทย นะครับรถโมบายเนี่ยเราก็มีตั้งแต่รถโมบายที่ทำสำหรับรถเล็กก็คือรถเก๋งทั่วไปแล้วก็รถใหญ่ด้วย เวลาลูกค้าเข้ามานะครับสิ่งแรกที่เราทำเนี่ยคือตรวจเช็ค 14 รายการให้ลูกค้าก่อน เราชี้แจงให้ลูกค้าฟังก่อนเสมอนะครับว่าสิ่งที่เราจะทำมีอะไรบ้างนะครับพอเวลาเปลี่ยนเสร็จเนี่ยเรามีการนำอะไหล่เก่าโชว์ให้ลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลูกค้าเข้ามาเนี่ยบริการที่เราให้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอะไรที่โปร่งใสแล้วก็ราคาเนี่ยก่อนที่เราจะทำเนี่ยเราขอให้ลูกค้า อนุมัติก่อนเสมอนะครับ บริการหลังการขายเนี่ยเราก็มีเก็บประวัติให้ลูกค้านะครับร้านของเราเนี่ยเข้ามาสลับยางเนี่ยทุกหมื่นกิโลเราสลับยางถ่วงล้อตั้งศูนย์ให้ฟรีเรื่องของการปะยางเราดูแลตลอดอายุการใช้งานแล้วก็เติมลมไนโตรเจนให้ฟรีด้วย ยางรถยนต์นะครับเป็นสิ่งเดียวที่สัมผัสกับถนนนะครับเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญนะครับ ในการจะเลือกร้านเปลี่ยนยางนะครับผมก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยคิดถึงเรื่องของ การบริการนะครับแล้วก็ประสบการณ์ในการทำงานนะครับอยากให้ทุกท่านเนี่ยเลือกร้านที่เหมาะสมนะครับที่เป็นมืออาชีพในการดูแลรถของท่าน
กอเจริญการยางของเราเนี่ยเราอยู่มาได้50กว่าปีเนี่ย คือเราก็อาศัยซื่อสัตย์ นะฮะแล้วก็จริงใจกับลูกค้า แล้วก็ให้ราคาที่เป็นยุติธรรม